สวัสดีจ้า ร้านฟินเบอร์ตามสั่งขอเสนอเมนู
ป๊าป๊าวันนี้ทำอะไรกินอ่ะ
หมี่ คลุกไก่แดง
นี้ทำ บะหมี่เกี๊ยวไก่แดง
ทำกินก็ง่ายทำขายก็ดี EP
เค
18
เป็นจังไดนี่ฮะ
มันก็เป็นเหมือนกับบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงแต่เราเปลี่ยนจากหมูมาเป็นไก่
อืม
ป๊าป๊า
ช่วย
ขอชื่ออีกทีสิ
ฮะ
ขอชื่ออีกที
บะหมี่เกี๊ยว เอ้ยบะหมี่คลุกไก่แดง
บะหมี่คลุกไก่แดง
ไก่แดงเออ
เดี๋ยวรอติดตามชมนะจ๊ะ โอ้หอมมากเลย
จ้า
กระเทียมเจียวกระเทียมเจียวนะจ๊ะ
เจียวกระเทียมกัน ตอนนี้กระเทียมหอมมาก
หอมมาก
บอกว่าหอมมากๆเลย
ขาดไม่ได้นะก๋วยเตี๋ยวถ้าไม่มีกระเทียมเจียวเนาะ ใช่ปะ
มันจะได้หอมเลย
อืม อุ้ยน่ากินจังเลยกระเทียมเจียวกินเปล่าๆได้ไหม
อันนี้เราทำกินกับข้าวต้มก็อร่อยนะจ๊ะ
ว้าว เดือนน่ะไก่แดงอ่ะเนี่ย
อันนี้ไก่แดงอันนี้เราหมักไว้ก่อนนะ
ว้าว โอเค เสร็จแล้วจ้ากับเมนูหมี่คลุกไก่แดงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าคลิปเรามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ